มีอะไรมั่ง
มีกล้วย มีแอปเปิลมีสลัด
ในโชว์หน่อย
กินคือกินเมี่ยงนะ แบบอันนี้เขาเอิ้นเมี่ยงสลัด แมนเมี่ยงสลัด
ว่าแกอันนี้ล่ะ
เอามา
โอ้สภาพ
นั่งลงนั่งลง
บ่พร้อมเลยนะ
มามามา
เอาตัวตกบวนตัวนี้
ไอ้ตัว
โอ
โอ้อย่าไปโยกอย่าไปโยก
้
นี่ ห่อคือห่อเมี่ยงอ่ะ
หัวอาแซนใดหัว
ก็นี่เด้ เห็นหรอนี่คือยังเมี่ยงป้าล่ะ น้ำสลัดใส่
โอ้เฮ็ดคือ30กีบพันท่านสันบ่
แมนเขาก็ต้องกินแบบผู้ดีกับลูกทุ่งใส่กันอ่ะนะเบิ่งฮะเขาก็ห่อให้มันเรียบร้อยนะอย่างน้อยเขาก็
อู้เสียง มันก็เกิน
<laughs>
เอาไปกันลองนั่งจังมึงจังหน่อย
เนาะ น้ำสลัดมีความมัน
เอาใส่จังซี่ว่าซั่น
ลูกทุ่งผสมผู้ดีจักหน่อยนะ
บ่ต้องห่อเลยเอาก่อนเลย
<laughs> โอ้ยเสียง กรอบคัก ผักมันกรอบนำเบิ่ง
เป็นยังไง
ผักกรอบผักกรอบ
ยอดวะ
แซ่บแซ่บแซ่บกรอบ
นี่ ห่อเข้าไป
ผักมันกรอบ
แม่นผักกรอบ โอ้
โอ้ข้าวบักใหญ่เลยไหม โอ้ คำใหญ่แห้งไหม ยังจะได้เดินกันเนาะ
ของแบบนี้มัน ยอมแพ้กันบ่ได้
เอามาอีกเลยเอามาอีกเลย
งาม
เนี่ย
ตัวปวนห้อง
มาพานหนากล้องเสย
ดารา
เอาพักยังก่อน
เอาสีแดงนี่ก็ได้เรดโอ๊กเรดโอ๊กลองเบิ่ง
โอ้
นี่ สวนผักเขาก็อยู่นี่เขาสิไปญาติให้หยัง บักหลายหนึ่ง
อยากกินตอนใดก็กิน
กินหมดมื้อนี้ละครับ
เฮ็ดไว้ให้กินคักๆตัวนี้
อันนี้ฟินเลนวะ
ฟิลเล่
โอ้ คำแรกเมื่อกี้คำบักใหญ่เลย
จับ หั่นขวดเตะจังน้อย
คือเบิดไว้แท้
อ๋อมันแสบเนาะ
โอ้กระบวมมาคำใหญ่เมื่อกี้เนาะ
บ่แม่นว่าเอามานั่งเบิ่งเนาะ
เอานี่
อันนี้บอกว่าให้เทศเอาให้กินอย่างเดียวก็กินอย่างเดียว มือเราจะกินอย่างอื่น มือนี้เทศกล้องแล้วกินหมดก่อนมือจะกินอย่าง
เอาบ่อืด อื่นก้อยบักหอย
บ่พักอะนะ
ก้อยบักหอยผักก็บ่เบิดผักเฮา เบิดกระปูไหม เฮ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใส่เข้าไปน้ำสลัดเฮา แซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่น
คือผงนวลวะ
เออ เพราะว่าตัวนี้มันสุดยอด พืด ผู้ใดเห็นก็อย่าอยากนำเด้อ มันก็แซ่บอยู่ดอก
มันก็แซ่บอีหลีนั่นล่ะ อุ้ย ดูดนิ้วแม่ ครับหน่อย
ผักปลอดสาร
สดจากสวนสดกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว ใส่เมืองจะค่ำมันเป็นยังไง
แซ่บตี มันจะเป็นจังได ปึ๊บ
บื้อพี่น้อง หมดเลยบ่นี่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เขาเอิ้นห่อเมียง เมียงสลัด มีแอปเปิลใส่แอปเปิลน้ำแหน่จักหน่อย
มื้อนี้กินแต่อาหารมีประโยชน์เนาะครับ
ยำเบิงยำเบิง <laughs> คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเอาคลุกเบิง ตัวนี้คือแบบสิกินแบบผู้ดีละบาดที่นี่
สิยกเลยบ่ครับกินแบบผู้ดี
บ่ <laughs> นะหาลองชิมบาดที่นี่ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง จังสั้นล่ะ
เบิ่ง
เนี่ยแบบผู้ดีนั่นเบิ่ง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  เดี๋ยวอย่าอ้าคำใหญ่หลายอย่าอ้าคำใหญ่หลายหิวเด้ เดี๋ยวพี่น้องขี้หิวนำอย่าไปอ้าคำใหญ่ปานนั้น
แซ่บแซ่บหลาย
โอ้บ่ได้อ้างเด้อนี่บ่ได้อ้างเด้อ ตัวนี้บ่ได้อ้าง จะกินเบิ่งให้เบิ่งซื่อ
ผักสลัดก็กินกับน้ำผัก
กับน้ำสลัด กินกับน้ำสลัด อร่อยอร่อย คนก่อนบาดที่คนบาดที่นี่เมื่อกี้คลุกแล้วเฮาก็คนได้บาดที่นี่
กินหยังเลอะเทอะได้ปะเนี่ย
กินตัวนี้แล้วเนาะใส่ไอ้บักสองเศร้าจักเป๊กหนึ่งก็ฉีคืออยู่เลยนี่
ล่วงเข่าปะ
จักแล้ว
ถ้ากินกันล่วงเข่าไม่ใช่เข่ากันมือ น่าจะเข่ากันอยู่นะ ตักว่าได้พี่น้อง ผ่านแล้ว